สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
โอเคครับนะครับใครได้โชคบ้างนะครับ2เด้งเลยเข้าบนเข้าล่างเลยครับ77ก็เข้าใครที่ดูไลฟ์สดอาจารย์เมื่อคืนครับ77ก็เข้า46เข้าเต็มๆเลยใครได้ดูครับนะครับ46นะครับ46 49เนาะนะครับใครได้ดูนะครับ46 49นะครับ นะครับรวยๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะครับ ตอนนี้อาจารย์นะครับไปบวงสรวงที่คำชะโนดเนาะนะครับ ใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์บ้างครับเห็น46อยู่เนาะนะครับ46 49แล้วก็นะครับ774นะครับ46อั้นนะครับมันอั้นนะครับ บางคนก็บอกว่า46มันอั้นเนาะนะครับ อ้าวรวยยกกลุ่มเลยครับนะครับเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับนะครับ อาจารย์เชื่อในองค์แม่สาริกาเนาะองค์แม่ให้โชคลูกศิษย์แล้วนะครับเข้าบนนะครับเข้าล่างเลย46นะครับแล้วก็774นะครับอาจารย์ตัดให้อยู่เนาะ77นะครับไปดูที่อาจารย์ตัดให้อยู่เนาะนะครับใครได้ดูไลฟ์สดครับนะครับ46เต็มๆเลยนะครับ46ใครซื้อได้นะครับนะครับรวยๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะกรีดกรีดนะครับรวยยก อาจารย์บอกแล้วอาจารย์เป็นสัมภารบุญให้46 49นะครับแล้วก็นะครับเลขชุดรวมมีอยู่เนาะแล้วก็77ครับ774อาจารย์เขียนให้อยู่เนาะอาจารย์ก็บอกแล้วว่าตัดเล่นด้วย774 74เนาะนะครับ นะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มรวยครับรวยยกกลุ่มเลยนะครับเน้นๆให้46 49นะครับแล้วก็อาจารย์บอกแล้วว่านะครับเชื่อได้ศรัทธาในองค์แม่สาริกายุดำเนาะนะครับรวยรวยนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับวันนี้นะครับเข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ เข้าบนเข้าล่างรวยยกกลุ่มเลยนะครับใครได้ดูไลฟ์สดอาจารย์บอกแล้วถ้าการดูนะครับจะเห็นเลยนะครับ46เห็นอยู่เนาะนะครับ46เดี๋ยวอาจารย์ไปถึงบ้านอาจารย์จะไลฟ์สดนะครับใครอยู่ในกลุ่มนะครับรวยรวยจ้านะครับ774 74อาจารย์ไลฟ์สดเลยแล้วนะครับบอกว่า774นะครับฝันเห็นตัวสีแดงนะครับ774ตัดเล่นด้วย47 74เนาะ46มันอั้นนะครับอั้นค่ะเลยไม่เอา77ได้ครับ77ไม่อั้นนะครับ77 46 100
ใช่เขาก็ซื้อกันในเว็บ เจ้ามืออั้นก็ช่างมันเขาซื้อกันเว็บเขาไม่ซื้อกันหรอกเจ้ามือเนี่ย
นะครับ เขาซื้อกันในเว็บนะครับ
เห็นเหรอเนี่ยโดนกันคนละ 300-400
โอ้โหนะครับเข้าบนเข้าล่างของอาจารย์นะครับ
เลขเข้าหมด
รวยยกกลุ่มเลยเข้าบนเข้าล่างเลยครับ
กลุ่มแม่ฟาดยิ่งหนัก
นะครับรวยรวยเลยนะครับนะครับ
งั้นหนูเดินซื้อของก่อน
ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
เดินซื้อของอีกแล้ว
46นะครับ46เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับนะครับนะครับรัวยกกลุ่มเลยนะครับผมให้ดูเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนะครับว่าเข้ากิ่งไหมนะครับเข้ากิ่งไหมนะครับนะครับเข้ากิ่งไหมผมให้ดูเลยนะครับ นะครับ77นะครับ77นะครับผมให้เป็นแนวทางเนาะ77นะครับ นะครับผมให้ดูเนาะ นะครับผมให้ดูเลยนะครับ46เข้าไหมครับนะครับเข้าไหมใครจำใบนี้ได้ครับใครจำใบนี้ได้นะครับใครจำได้เนาะ46นะครับ นะครับใครจำได้นะครับนะครับอาจารย์ให้ดูอยู่เนาะนะครับถูกเกียรติ50 บาทจ้า46นะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
นะครับรวยยกกลุ่มเลยนะครับนะครับรวยยกกลุ่มเลยนะครับนะครับ นะครับเป็นแค่สะพานบุญเนาะนะครับ46นะครับ ข้างล่าง77เนาะนะครับ โอเคนะครับ77ตัวไหนครับ77ก็คือนะครับนี่ครับนะครับผมให้ดูเลยนะครับ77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 ดูเนาะนะครับ77ครับนะครับมีไหมนะครับ77เนาะนะครับ77มีไหมนะครับ นะครับรวยเลยนะครับ อาจารย์บอกแล้วอาจารย์ให้ก่อนนะครับ77เข้าไหมครับนี่ครับ77เนาะนะครับ77นะครับ46 64ก็เข้านะครับนะครับ นะครับ นะครับเข้าเนาะ รวยรวยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรวยยกกลุ่มเลยนะครับนะครับรวยยกกลุ่มเลย กดไลค์กดแชร์นะครับ บางคนบอกว่า46ไม่เห็นค่านะครับอาจารย์บอกแล้วว่า46ผมให้อยู่เนาะนะครับ46นะครับ นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ4677นะครับนะครับใบนี้เห็นอยู่เนาะ4677ครับ774 47นะครับ774เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับถูก20 บาทจ้านะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามอาจารย์ต้นขอให้รวยทุกๆคนนะครับ46อันเนาะนะครับ46นะครับ47ค่ะนะครับนะครับ ใครอยู่ในกลุ่มรวยยกกลุ่มเลยครับนะครับ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับอาจารย์จะฟาดฮานอยให้แล้วก็นะครับนะครับใครอยู่ในกลุ่มได้หวยลาวด้วยเมื่อวานอาจารย์ต้นนะครับเมื่อวานอาจารย์ต้นไม่เข้าเลยนะครับนะครับ นะครับเมื่อวานอะไรครับ นะครับอรุณเราซ้ำนะครับงวดนี้อาจารย์ต้นเข้าบนเข้าล่างครับนะครับในกลุ่มเนาะนะครับ77นี้ครับผมบอกแล้วนะครับ77 47 77นะครับ46นะครับ นะครับอาจารย์ให้เป็นแนวทางเนาะไม่ใช่เทวดานะครับผมตัดให้เนาะนะครับ นะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับชุดนี้เห็นไหมครับนะครับ46นะครับ46นะครับ มันอั้นค่ะ77ไม่อั้นค่ะถูก77จ้านะครับอาจารย์บอกแล้วให้ตัดเล่น77447ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับรวยๆจ้านะครับรวยๆนะครับ อาจารย์บอกแล้วว่าชุดนะครับชุดงบน้อยนะครับมันก็มี77อยู่เนาะนะครับ นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับโอเคอะไรหอยเหรอ
เออ เห็นว่าปู่ชอบ
นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ46
ให้ป้าแกงให้ แช่ไว้
ไอ้นั่นก็เข้า ไอ้ชิดตัน นะครับโอเคครับ77 46 77ได้จ้าได้บนได้ล่างเลยนะครับนะครับนี่ครับ เข้าบนเข้าล่างเลยครับนะครับ นะครับ6 4 4 7เนาะนะครับได้อยู่จ้านะครับ นะครับ ไม่มี16ครับเลขไม่ได้ออก16นะครับนะครับนะครับ77เนาะนะครับโอเคเนาะ นะครับ
พอแล้ว
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ต้นขับรถก่อนเนาะเดี๋ยวรอไปถึงออฟฟิศเราค่อยคุยกันเนาะนะครับ